ถ้าหากถามว่าตายแล้วไปไหน มันคงไม่มีใครรู้หรอก แต่สำหรับเรื่องนี้หลังจากที่เราตาย วิญญาณของเราจะได้มาที่สำนักงานแห่งหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ในนั้นก็จะถามคุณว่าคุณตายแบบไหนมาหรอครับ รบกวนช่วยกรอกเอกสารนี้ด้วย และเขาก็จะซักสอบถามประวัติการตายว่าไปเจอเหตุอะไรมา ถึงได้ตัดสินใจทำแบบนี้ ซึ่งเด็กน้อยคนนี้เขาได้เล่าว่าทุกคนภายในห้องเรียนกลั่นแกล้ง ถูกบังคับให้กินแมลงเอาน้ำร้อนมาราดใส่ ถูกทุบตี ถูกทำให้อับอายต่อหน้าผู้คนพ่อแม่ก็หย่าร้างแยกย้ายกันไปทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว แต่ก็แอบมีคิดอยู่ในใจลึกๆว่า ถ้าพ่อแม่มาเห็นเราในสภาพนั้น เขาจะคิดยังไงนะ เขาจะเสียใจให้กับเราไหม แต่ในขณะที่นั่งเหม่อลอยอยู่ เขาก็เหลือบไปเห็นใครบางคน ซึ่งคนคนนั้นก็คือคนที่เคยรังแกเขา แต่ทำไมหมอนั่นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ และเขาก็ถูกชกเข้าที่ใบหน้า และหมอนั่นก็ได้พูดว่า
เพราะแกคนเดียวที่ทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นเพราะแกเลยฉันถึงถูกฆ่า
เดี๋ยวสิ ใครทำ
ก็พ่อแกไง
มังงะเรื่องนี้ชื่อว่าสำนักงานเขตมรณะ Shiyakusho จากสำนักพิมพ์บิโทโมะและตอนนี้หากซื้อเล่มหนึ่งเขาก็จะมีของแถมเป็นมินิชิกิชิ มีจำนวนจำกัด ใครสนใจก็สามารถมาซื้อได้ที่งานหนังสือศูนย์ศิริกิติ์บูธบิโทโมะ แอล สี่สิบสอง ซึ่งในบูธก็จะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจเพียบเลย ติดตามข้อมูลได้ที่เพจบิโทโมะ